สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่น้อง บรรยากาศหน้างานตอนนี้ร้านค้าร้านขายเริ่มคึกคืนแล้วครับพี่น้อง คนเริ่มมาหลายแล้วเนาะ เอียงเหรอ ขายบัตรแข็งวันนี้ได้ 4,000 บัตรแล้วจาก พระเอกฮอดดี้ครับพี่น้องเพื่อนได้ไปสืบสาวหาข้อมูลมาแล้วครับพี่น้อง 4,000 บัตร หน้างานบัตร140 บาทครับพี่น้อง คลึกครื้นหน้างาน บัตรแข็ง ก็ถือว่าขายได้หลายเลยค่ะพี่น้อง 4,000 บาท
ตะกล้องกันแต่ภาษาไป
<laughs>
ที่จะบอก
นี่เราพูดเปลือกเลยพี่น้อง โอ้ยกินปลาแดกหอมแท้ปลาแดกตำผลไม้ไหม <laughs>
ไม่ยกเวทีนะครับ
สถานที่ ดีอยู่ค่ะพี่น้องกว้าง
รถเวทีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้จัด
กว้างมากครับ
เกี่ยวกับทางด้านอาคารสถานที่นะครับดูด้วยนะครับ
แอดมินไม่
รถเวทีเข้ามา ก็จัดที่จอดให้ด้วย
มาถึงหลังเวทีแล้ว
นะครับเพื่อความเหมาะสม
แอด มินไม่ครับพี่น้อง โอ้โหน้องอลิสก็มาแล้ว
มาแล้ว
พี่ปอมแม่พี่ปอมเป็นเวลาถ่ายคลิปดำเนินคลิปได้ดีมากนะพูดได้ดีมากเลย
เราประสานเลยนะครับประสานให้เรียบร้อย
ใช่ใช่
เสียงดังฟังชัด
นะครับเราน่าจะ ไม่เกิดความบกพร่องนะครับ เราน่าจะไม่เกิดความบกพร่อง งานเรา
น้ำหนักลงเนี่ยบ่
เมื่อคืนกับล่ำม้วนมวนปอมแปม
เวลา
มิก
จะเริ่ม
เดี๋ยวอาจารย์มอส
มีเสียงอย่างบ่
มิกเสียงเป็นไง
สักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ร่วมรับประทานอาหารนะครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
ร่วมกับ องค์กร ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
อลิสยังหัวเนาะ
จาก สภ. ท่าพระนะครับจากกองเมืองนะครับชุดชรบ
อลิสยังหัว
ชุดรักษาความสงบและฝ่ายปกครองของตำบลบ่อไร่
วันนี้เขาหัวเราะกันเลยหัวเราะตาม
เอา
ก็เดินทางมาร่วมสมทบนะครับวันนี้เรามี อาหารนะครับไว้ต้อนรับ
เล่น
รวมถึง
ยายอย่างเงี้ยยายหวงอะไรว่าเวลาไปบ้านยายยายหลงยายเนี่ยเลยยายหลงยาย
ท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับท่านธีรศักดิ์แก่นคงก็จะได้มาเปิดงาน นะครับเปิดงานการกุศล
เด็ก ถ่ายได้ถ้ามีผู้ใหญ่
รวมถึงท่าน สส
แต่ห้ามถ่ายเด็กที่
วิภานีภูคำวงศ์
หามถ่ายกด YouTube ค่ะพี่น้องห้ามถ่ายเด็กที่อยู่คนเดียว งั้นช่องจะโดนปิดกั้นค่ะพี่น้อง ถ้าถ่ายเด็กต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยค่ะ
วันนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มา ร่วม
เอ
เปิดงานแล้วก็เป็น ทบ ปัจจัยนะครับเป็นการสมทบทุน ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
เอ้าเดี๋ยวเราสวัสดีครับ
ผู้สูงอายุนะครับกลุ่มไร้ที่พึ่งนะครับผู้พิการ
ตอนนี้เราก็รอน้องอุ๋งอิงมาค่ะพี่น้อง
เขาหมดแรง
ในเขตพื้นที่ของตำบล
วันนี้น้องอุ๋งอิงไปทำบุญ
อ๋อกินไม่ได้
ทั้ง 5 หมู่บ้าน
เผ็ด
น้ำแช่จุ่มน้ำ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
นี่
พี่น้อง
กินข้าวดิเนี่ยข้าวมันไก่
ที่เข้ามาชม หมอลำวันนี้นะครับได้รับความสนุกสนานแล้วก็ได้บุญไปพร้อมๆกัน
เป็นหนาป๊อปแฟนเราหัวแหวงมากเลย
เห็นแล้วว่าเป็นแบบหัวโอ้ยหยอกกัน
หยอกกันหูเรื่องพอไหม
หยอกจังไหนหยอกกันผู้เรื่องเห็นไหนเอาหยอกเอาไหมน่ะ
จุ่มน้ำ
เรียนแบบผม
เบปากทำไงเบปาก
หัวเรา
เอาคุยกันรู้เรื่องเลยเฮ้ย
เอา ป้าดอลิสหูเรื่องเยอะ ป้าดก็เก่งแท้
สุดยอด อันนี้คือคนแรกเลยนะ
อลิส
อลิสคือคนแรกเลยนะที่เข้าใจนี่
อลิสทำงี้
ว่าออกดอกคุณสอน
mini heart แล้ว mini heart mini heart
ดังหน่อยก็ลีลาโอ้ย
จุ๊บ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 
จุ๊บทำไง
แต่เฮ็ดดีๆมันแล้วได้ป่ะเนี่ย
ยิ้มหวานนี่ยิ้มหวาน
เอายิ้มหวานให้ผู้ชายบัดนี้ อาลีลูก
เฮ้ย
โอ้ย ที่สุด
ช็อตนี้ได้เลย ช็อตนี้ได้มาก
นายเนี่ยมากนะนายอ่ะ
คนแรกและคนเดียว
ฮะ กระดาษดิ มีบ่ล่ะ
กระดาษยังค่ะ
ให้หยอกกันที่พี่หรอป้าด
หาพ่อเยี่ยโจ้ดิ
บ่มีค่ะบ่มีคนไหนบ่มี
ไม่มี ได้ผมมาใส่
อลิส mini heart แล้ว mini heart mini heart
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้จะปาก
เบปากทำไงเบปากโอ้ยเบปาก
<laughs>
เออ
เบปากไหมเบอร์เบปากไหม
ฝากแค่มินคนนี้ไว้ ไม่
จ้า
คุยกับพ่อก็หน่อย
ค้าอะไรเขาบอก
ว่าได้ทา เมื่อ
ค่ะ
นี่แบบ น่าจะซื้อได้ว่าได้ขอเบอร์แค่นั้น เบอร์บอสเป็นคนที่เอง
ค่ะ ขอเบอร์ใครคะ
ปัญญาโจก็ได้
เบอร์บอโจ เขามีหลายเบอร์ค่ะ
มีน้องใกล้คือนี่คือ
ไปพี่น้อง เบิดวงมีอลิสเข้าใจปอมแปมผู้เดียวครับพี่น้อง ภาษามือ สุดยอดอีหลี <laughs> อยากหัวแหม <laughs> หนาวไปครับพี่น้อง กำลังเดินสายไฟมิก มา อันนี้ละ คู่ไก่ ครับ หน้าเวทีคุณแม่ แม่แม่เพิ่นก็จับจองที่นั่งเรียบร้อย
นี่ค่ะ ยายถ่ายรูปน้ำแน่นี่ล่ะ ยายอยากถ่ายรูปนะ
<laughs>
ไปอยากถ่ายน้ำคือกัน ไปล่ะเอา ไปทั้งคุณ ขอโทษเด้อ ไปน้ำเนี่ยเอา พี่น้องเบิ่งน้ำกัน ไป บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องหมดไป กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันคืนกันพี่น้องสอดแจ้งจางปางวัดกู
ครับพี่น้อง
ก็น้องกัน กับน้องไก่ เป็นเชิญ นะครับเป็นกันเองพี่น้อง
อ๋อ นี่บัตรแข็ง แม่บัตรแข็งบัตรละจักบาทคะแม่
150
บัตรแข็ง150 บาทค่ะพี่น้อง มีลุ้นรางวัลบ่คะแม่
คือบ่ลุ้นเหรอเหรอบ่เนาะ ลุ้นรางวัลบ่บ่นี่เนาะบ่ลุ้น
เพิ่นบ่วางได้ ต้องว่าเอาแต่ว่าแปดบัตรผู้เดียวในเงี้ย
งามพี่น้อง
แปดบัตรมันดู
แปดบัตร บ้าน ครอบครัวเดียวแปดบัตรค่ะพี่น้องบัตรละ150 บาท สุดยอดมาก
มาแต่มันจ้าผู้เดียวเนี่ยค่ะ
ปาดมาแต่มันจ้า
ค่ะ
มันจ๋าพุ่นเหรอไกลบ่
บัตร150 บาทแปดบัตรค่ะพี่น้องครอบครัวเดียว เป็นขายบัตรแข็งได้4,000 บาท ตอนนี้ขายได้4,000 บาทท่านได้ร่วมหนางานเนาะ คากิลี ใครมาแล้ว ไป ค่ะ มาแล้ว โอเคค่ะพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง